เมื่อวานนักข่าว ไปถาม คุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรค ภูมิใจไทยรองนายกและรมวมหาดไทย
ภูมิใจไทย ค่ะ
ไปถามคุณอนุทินว่า พรรคภูมิใจไทยเห็นด้วยไหม กับร่างปฏิรูปกองทัพฉบับสสพรรคเพื่อไทย
อืม เขาไปผ่าตัดกองทัพอะ
เพราะสาระของมันเป็นเรื่องของการผ่าตัดกองทัพพอสมควร
ค่ะ
ไปฟังคุณอนุทินตอบสักนิดสิครับ
อ่ะ ตั้งใจฟังคำตอบดีๆนะคะ เชิญค่ะ
เห็นด้วยไหมกับของเพื่อไทยเขาจะมีร่างพรบกลาโหมอันใหม่มา ก็ถือว่าผ่าตัดกองทัพมากพอสมควร
อืม ในประเด็นไหนอ่ะ
ในประเด็นเรื่องการเอ่อการแต่งตั้งผบเหล่าทัพการแต่งตั้งเอ่อนายพลทหารต้องผ่านครมแล้วก็เรื่องสภากลาโหมที่จะมีการผ่าตัดพรรคภูมิใจไทยเห็นด้วยไหมหากจะมีการ แล้วก็เรื่องการสกัดการปฏิวัติด้วย
เรื่องอื่นยังยังไม่ได้ดูแต่เรื่องของการสกัดการปฏิวัติผมผมไม่เห็นด้วย นะเพราะว่าการจะสกัดการปฏิวัติเนี่ยถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองก็คือนักการเมืองทุกคนก็ต้องทำหน้าที่ ให้ดีซื่อสัตย์สุจริต รักษาความสงบอย่าให้แตกความสามัคคีภายในบ้านเมืองเงื่อนไขการปฏิวัติมันมีอยู่แค่ไม่กี่เงื่อนไขส่วนใหญ่ก็มาจากนักการเมืองทั้งนั้นก็นักการเมืองก็อย่าไปเข้าเงื่อนไขนั้นมันก็ปฏิวัติไม่ได้ก็แค่นั้นเองต่อให้ออกกฎหมายอะไรมาเวลาเขาปฏิวัติ เขาก็ ประกาศแรกคืออะไร
ฉีกรัฐธรรมนูญประกาศใช้
ฉีกรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นตรงนี้มันทำไป มันก็อาจจะเป็นแค่สัญลักษณ์แต่มันมันบังคับใช้อะไรไม่ได้ถ้าดีที่สุดก็คือต้องทำตัวให้ดีอย่าให้ไปเข้าเงื่อนไข ซื่อสัตย์สุจริตอย่าขี้โกง อย่าไปยุแยงให้ใครแตกความสามัคคีกันอย่าไปเป็น ลงถนน แล้วก็ทำให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยในบ้านเมืองมันก็มีอยู่แค่นี้ครับ
จบละ ก็มีอยู่แค่นี้แหละครับ
เอาสิ
อืม คุณอนุทินกล่าว อืม
เอากันง่ายๆถ้าเป็นประเด็นที่ว่ากันด้วยเรื่องแต่งตั้งโยกย้ายระดับนายพล จะให้ไปผ่านครม.
อืม
แล้วบอกว่าเป็นเรื่องของการสกัดการปฏิวัติ คุณอนุทินพูดชัดเจนเฮ้ยผมไม่เห็นด้วย
ค่ะ
ไอ้เรื่องสกัดการปฏิวัติ ถ้าจะแก้ถ้าจะป้องกันมันไม่ใช่ป้องกันด้วยการให้ฝ่ายการเมืองไปยุ่งกับการแต่งตั้งโยกย้ายนายพล แต่มันเป็นเรื่องของฝ่ายการเมืองเองทำตัวยังไง
ชัดเจน ทำตัวให้ดีซื่อสัตย์สุจริตรักษาความสงบก่อน
โอ้โหคมขาด
ชัดเจนไหมมารอบนี้
หลายคนหลายคนหลายคนเปลี่ยนนามสกุลคุณอนุทินเป็นอนุทินสายเขียว
อืม <laughs>
เอ้าความอีกตอนหนึ่งยังไม่จบ
ไปดูอีกตอนหนึ่งแล้วกัน
ความอีกตอนหนึ่ง
อืม
นักข่าว
ดักทางถามเลยอืม
แย่ต่อ ถ้าพรรคเพื่อไทยจับมือกับพรรคประชาชน แล้วก็ไอ้ผลักดันไอ้ร่างกฎหมายฉบับนี้นี่แหละที่ไปรื้อกรรมการหกอรหันต์ที่ไปรื้ออำนาจแต่งตั้งโยกย้ายนายพลอะไรประมาณนั้น
กฎหมายของคสช อืม ผ่าตัด
ภูมิใจไทยว่าไง
ฟังคำตอบดีๆนะคะเชิญค่ะ
ใช่ครับ
เขาไปจับมือกับพรรคประชาชนระหว่างเพื่อไทยกับพรรคประชาชนมันก็จะผ่านนะครับเพราะเขาเกินครึ่งหนึ่งในสภาเสียง
ก็ ถ้าในประเด็นนี้พรรคภูมิใจไทย ไม่เอาด้วยอยู่แล้วนี่ก็ส่วนจะผ่านก็เป็นกระบวนการตามระบอบประชาธิปไตยเราจะไปทำอะไรได้เราก็ต้องเคารพเสียงเสียงส่งยากเสียงเสียงเสียงส่วนเสียงส่วนมาก
คือมีโอกาสที่จะไปตกในชั้นสว
นะครับ
ถ้าผ่านสส
อันนี้ไม่รู้ไม่รู้แต่ในส่วนพรรคภูมิใจไทยในประเด็น ประเด็นตรงนี้ไม่เห็นด้วย มันมันมันไม่มีความจำเป็นเพราะว่า เพราะว่า อย่างเรา ไม่รู้นะผมก็อยู่การเมืองมา ตั้งแต่สมัยปฏิวัติยี่สิบสามกุมภาก็ สมัยท่านพลเอกชาติชายก็ก็เห็นว่าการปฏิวัติมันมีเงื่อนไขที่ ที่หลีกเลี่ยงได้ทั้งนั้นอ่ะ ถ้าเราไม่ไม่เข้าไปใกล้เงื่อนไขนั้นมันก็ไม่มันก็ปฏิวัติไม่ได้ก็แค่นั้นเอง
ไม่เห็นด้วยชัดเจนมากคุณภูมิใจไทย
นักข่าวนี่ร้ายจริงๆนะ นักข่าวนี่ดักหน้าดักหลังพยายามพยายามที่จะขุดบ่อล่อให้คุณอนุทินตกบ่อ
ดักเลย อืม อืม
ด้วยการตั้งคำถามว่า ถ้าผ่านสสแล้วจะผ่านสวไหม
เออ
มีโอกาสที่จะไปตกในชั้นสวไหมถ้าผ่านสส
ตกชั้นสวใช่ไหมเออ
คำถามนี้มันมีนัยยะ
มีนัยยะอย่างสำคัญ
เพราะคนในแวดวงการเมืองก็รู้ว่า
สวตอนนี้
สวยุคนี้เขาเรียกกันว่าสวสีน้ำเงิน
ใช่
ปรากฏว่าคุณอนุทินหลักเหลี่ยมดี
อืม
สมาธิไม่หลุด ตอบได้รัดกุม
ใช่ค่ะ
ไม่เกี่ยวกับผม
เออไม่รู้แต่ว่าถ้าเป็นประเด็นนี้พรรคภูมิใจไทยไม่เห็นด้วยเท่านั้นแหละก็ย้ำกลับที่ประเด็นเดิม